สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Midnight City เซิร์ฟนี้เล่นฟรี พี ซี มือถือนะ เซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ mod นะครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับ ลองเข้ามาเล่นดูนะ ส่วนการรับ whitelist ในเซิร์ฟนี้นะครับ แค่เอาชื่อเราไปใส่ในห้องนี้นะครับ แล้วเราก็กดรับ whitelist แล้วเข้าเกมได้เลยนะครับ และก็ฝากติดตามช่องแอดมินของเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแอดมิน random นะครับ ติดตามการอัปเดตต่างๆของเซิร์ฟนี้ได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะโตแบบนี้แหละนะครับ ว่าไปนั่นนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับ นี่เข้ามาครั้งแรกนะครับ รองเท้าไม่มีนะตอนนี้ <laughs> ต้องหาเงินซื้อด้วย และพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีจุดรับของเด็กใหม่นะครับ เราก็กดรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่พอดีผมรับไปแล้วนะ ก็กดรับซ้ำไม่ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดรับของตามเลเวลนะครับ นี่เลเวลห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับ นี่มาตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่เวลห้ามาดูดิ เอ้า ดูไม่ได้แสดงว่าเราต้องเวลห้าก่อนเนาะ อืม แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะมีจุดรับของรายวันด้วยนะครับ นี่วันแรกนะครับ รับเงินเขียว หนึ่งพัน พร้อมเพชรห้าเม็ดเลยนะครับ นี่เลยเข้ามาก็รวยแล้วนะครับพี่ อ่ะ ทีนี้ครับเราก็วิ่งออกมาด้านนอกครับ เสกรถแล้วก็ออกไปลุยได้เลยนะครับ นี่ด้านนอกครับ นี่มีกระต่ายกับเต่าด้วยนะครับ กระต่ายอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> นี่ มีอ่างน้ำด้วยนะครับ ไปแช่น้ำเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็มาเสกรถตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นี่ตรงนี้นี่ วิ่งออกมาตรงนี้ครับ เสกรถแบบง่ายๆครับ แล้วก็ออกไปเล่นได้เลยนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นรถทำงานนะครับ ให้กับทุกคนนะ ออกไปขับนะครับ นี่คันเท่เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่นี่ดูดู อ๋อเอาไปแต่งสีก็ได้นะครับ แต่งสีก็สวยแล้วนะครับ จุดโอมตรงนั้นนะครับ จะเป็นจุดพาวรถเนาะ ตรงนี้นะ นี่นี่ตรงนี้นี่อ่ะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ นี่รถเท่เลยนะครับเนี่ย และจุดต่อไปครับทุกคนก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นั่นเองครับ นี่ไปดูกันนะว่าน่าดูมากแค่ไหนนะครับ นี่พอเราเข้ามาในโซนแล้วนะ สังเกตดูมันก็จะมีเวลาขึ้นเลยนะครับ และเวลานี้มันจะต่อจากเวลาเดิมเลยนะครับ หกร้อยวินะ หกร้อยวิรับเหรียญ เอ เอฟ เค ไปหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ที่สวนสาธารณะตรงนี้นะครับ นี่เลยก็จะมีมุมสวยๆนะครับ ถ่ายรูปก็ได้นะ พอเราได้มาแล้วนะครับ สามารถเอาไปแลกได้นะครับ วิธีแรกก็มาแลกตรงนี้นะ นี่มีสองฝั่งนะครับ สองแบบเลย มีอาวุธนะครับ นี่แลกอาวุธเลยนะทุกคนก็จะเป็นมีดกับไม้เบสบอลนั่นเองครับ นี่ง่ายๆเนาะ อืม แค่มายืน เอ เอฟ เค นะครับ แต่อาจจะต้องมาบ่อยเหมือนกันนะ อืม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดรับของแฟชั่น เอ เอฟ เค นั่นเองครับ นี่ตอนนี้แจกกวางติดหลังนะครับ ไม่ใช่กวางเหลียวหลังนะ นี่ว่าไปนั่นครับ แล้วก็จะมีหน้ากากผีติดหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวไก่ครอบหัวน่าจะเป็นตัวนี้นะ อืม แล้วก็ไอ้กวางน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่นี่ นี่นี่กวางนะครับ อ๋อ กวางติดหลังตัวนี้เลยเหรอ โอ้โห โหดว่ะ แล้วก็หน้ากากผีก็คือตัวนี้นะครับหน้ากากกะโหลกเนี่ยโอ้ยยังมองมุมต่ำนะครับไม่ดีนี่ก็มา เอ เอฟ เค ได้นะครับตรงนี้เลยและจุดต่อไปที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็คือ War Zone ในเซิร์ฟเองครับนี่โอ้โหผิวขาวมากเลยนะครับเนี่ยเธอคนนี้ป่ะ <laughs> เข้าไปครับจุดนี้เลยนะเปิด จี พี เอส มาได้นะครับ War Zone อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นสถานที่อัดกันได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับและเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนโซนได้ด้วยนะครับนี่เลยเลือกอาวุธก่อนแล้วกันนะนี่อันแรกนะเมนูแรก นี่มีให้เลือกนะครับตามนี้เลยนะครับนี่ นี่นี่เอาตัวไหนดีทุกคนเอาไม้เบสแล้วกันนะเฮ้ยไม่ใช่กดผิด <laughs> เฮ้ยใครต่อยวะเนี่ยเมื่อกี้แบบแมป แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับจุดตรงนี้นะเราสามารถที่จะเปลี่ยนมิติได้ด้วยแล้วก็ออกออกจากโซนเนาะไอ้เปลี่ยนมิตินี้นะครับมันจะมีถึงห้ามิติเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะอย่างเช่นถ้าเราเลือกไปที่สองนะนี่เราเลือกแล้วนะครับตอนตอนนี้นะเพื่อนของเราก็จะหายไปนะเมื่อกี้นะอ่ะ ทีนี้เราลองกลับไปที่มิติหนึ่งใหม่ นี่ เอาเพื่อนเราหายไปไหนวะ นี่ไง อ่ะเราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนมิติได้ถึงห้ามิตินั่นเองครับแบบห้าห้องพูดง่ายๆนะครับนี่เลยแล้วเราก็มาเลือกอาวุธจากตรงนี้ได้นะครับนี่ไม้พูไม้พู ฮึบเขาให้นี่ตึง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 ตีกันได้นะครับประมาณนี้นะก็ลองมาเล่นกันดูครับสำหรับเซิร์ฟนี้อ้าวล่วงมาแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> นี่มันดีครับทุกคนลองมาเล่นกันดูนะนี่และในเซิร์ฟนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับในเซิร์ฟนี้มีงานเก็บรังผึ้งด้วยนะครับนี่งานต่อยรังผึ้งเก็บรังผึ้งเนี่ยนี่เลยโอ้โหต่อยอะไรดีทุกคนตอนนี้ <laughs> นี่มันจะมีรังผึ้งขึ้นตามตอไม้ต่างๆแบบนี้นะครับนี่อย่างเฟี้ยวเลยทุกคน แต่ละต้นไม่เหมือนกันด้วยนะลองสังเกตดูนี่เลยนี่เลยนี่อย่างเช่นต้นนี้อ่ะถ้าเราจะเก็บนะครับกด N แล้วมันก็จะมีผึ้งออกมาครับแล้วก็ต่อยมันนี่นี่กดคลิกนะครับนี่พอครบแล้วมันก็จะเก็บรังผึ้งให้เราเองครับนี่อันนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับนี่เลยนี่เก็บไปเก็บไป ครบยังเนี่ยยังไม่ครบอืม นี่ครบครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะไม้ก็จะหายไปด้วยนะจะเป็นงานตีรังผึ้งพูดผิดนะนี่งานตีรังผึ้งนี่เลย มันจะมีรังผึ้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับนี่แอดมินทุ่มทุนสร้างนะครับเนี่ย <laughs> นี่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ต้นใหญ่ดีว่ะนี่ขอตรงนี้ โอ้โหต้นเบลเลอร์เลยนะมีสองอัน ก็คือเราต้องตีรังผึ้งให้ครบสองรังนะเราถึงจะไป process ได้หรือว่าเอาไปคั้นน้ำได้นั่นเองครับเป็นการคั้นน้ำรังผึ้งนั่นเองเนาะนี่เลยอ่ะอันนี้เป็นรังที่สองแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เขาเรียกว่านะไปคั้นน้ำรังผึ้งครับป่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่เนี่ย มันจะมีโรงเรือนคั้นคั้นรังรังผึ้งอยู่นะ มันติดอะไรเนี่ยอืมมีโรงเรือนคั้นรังผึ้งนะครับแบบนี้เลยมีสามเรือนนะครับนี่ผู้เล่นไม่ต้องมาเบียดเสียดกันนั่นเองครับนี่เอาเรือนกลางแล้วกันนะนี่เลยวิ่งเข้าไป นี่มีน้ำรังผึ้งอยู่นั่นเองครับไม่ไม่ได้ดิตรงนี้ดีกว่ามันสีส้มนะครับเท่ดีอ่ะกด N ครับนี่ เราก็จะคั้นรังผึ้งนั่นเองครับเนี่ยมาคั้นแบบสดๆเลยนะครับนี่มีน้ำรังผึ้งอยู่ด้านล่างด้วยนะสังเกตดูอ่ะว้าทำแมปสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้นี่เรียบร้อยครับได้มาแล้วแบบนี้เลยนะแล้วทีนี้เราก็ไปเก็บสองอันนะแล้วก็นำมาคั้นตรงโรงเรือนตรงนี้นั่นเองครับง่ายๆเนาะและงานต่อไปครับทุกคนเป็นงานหมักไวน์นั่นเองครับนี่มีถังหมักด้วยนะครับแล้วก็จะมีการสมัครงานด้วยเนาะแล้วก็จะมีเครื่องบดนะครับแล้วก็จะมีไร่องุ่นตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมาแนะนำกันนะขั้นแรกครับเราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับมาสมัครงานกับตะลุงคนนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือก skin ได้นะครับมีหลาย skin เลยเนาะและหลังนะครับเราก็จะได้มีดมาถืออยู่ในมือนะครับแล้วก็วิ่งไปที่ไร่องุ่นเลยนะครับนี่ไร่องุ่นสวยนะเดี๋ยวมาดูกันนี่เลย นี่ไร่องุ่นครับว้าวิ่งเข้ามาครับสังเกตดูมันก็จะมีรูปองุ่นอยู่นะแล้วก็กด N แล้วก็เก็บเลยนะนี่นี่เข้ามาอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับอืมแล้วก็ตรงซ้ายมือนะครับเราต้องเก็บให้ครบสิบ เอ่อยี่สิบลูกก่อนเนาะอืมประมาณนี้นะครับนี่ตอนนี้ผมเก็บได้สิบแปดลูกแล้วนะครับอีกสองลูกเท่านั้นนี่เลยเฮ้ยมันหายไปได้มันหายไปด้วยว่ะนี่ เฟี้ยวดีว่ะนี่นี่ มีหลายลูกนะครับเลือกเก็บเอาแล้วกันนะนี่เอาอีกลูกหนึ่งนี่ ว้าชีวิต roleplay นะครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟไม่ mod ด้วยนะประเด็นนะอย่างเฟี้ยว นี่แต่ว่าผมใช้ mod ให้ภาพสวยเนาะแล้วก็ใส่ตัวละครลงไปนะครับนี่เลย แต่ว่าถ้าทุกคนเล่นก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะแค่อาจจะไม่ได้มี อี เอ็น บี เนาะและหลังจากที่เราเก็บครบยี่สิบอันแล้วนะครับเราก็วิ่งมาที่ถังบดไวน์ตรงนี้นะครับนี่ไม่ใช่ดิบดองุ่นเออเอาองุ่นยี่สิบลูก มาบดตรงนี้ครับนี่นี่เอาเกิดอะไรขึ้นโอ้ผมเข้าไปอยู่ในเครื่องเลยเนี่ยโอ้ยทุกคน <laughs> ผมวาร์ปเข้ามาอยู่ในเครื่องซะงั้นเจียวสมมติว่าเราบดองุ่นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้เพื่อที่จะหมักไวน์นี่เองครับนี่เลยกด N นะนี่ และถังนี้นะครับก็จะเป็นถังของเราเนาะมันก็จะมีเวลา cooldown เหมือนกับเพื่อนคนนั้นนั่นเองครับประมาณสักสามร้อยวินี่แหละนะครับหลังจากนั้นเราจะได้ไวน์มาครับและนี่เลยหาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ต้องรอนะครับบ่มไว้ก่อนสามร้อยวิเนาะแล้วทีนี้แล้วก็รอให้มันได้ไวน์มาเนาะแล้วก็ไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับงานนี้ได้เงินเยอะนะครับนี่ลองเล่นดูนะและอีกงานหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นงานเลี้ยงนกแก้วนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะนำนกแก้วไปขายได้ด้วยนะครับนี่เพาะพันธุ์นกแก้วครับทุกคนป่านเดี๋ยวมาลองดูขั้นแรกครับเรามาซื้อนกแก้วกับอาหารนกแก้วตรงนี้ก่อนนะครับนี่พอเราซื้อไปแล้วนะครับนกแก้วมันก็จะไปอยู่ในกรงฝั่งนั้นเลยนะครับซื้อได้ทีละหนึ่งตัวนะซื้อนกแก้วกับอาหารนกแก้วนะครับอ่ะโอเค และทีนี้เราก็วิ่งมาตรงกรงตรงนี้นะครับนี่เราไม่ต้องปล่อยนะเพราะว่าจะมีนกแก้วมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยอันนี้นกแก้วเรานะดูจากชื่อนะครับนี่เดี๋ยวมันก็จะบินไปบินมาเนาะ และเราก็ให้อาหารมันนะถ้ามันหิวนะครับแบบนี้เลยนี่ให้อาหารครับนกแก้วโอ้กินเข้าไป เฮ้ยนกแก้วขยับด้วยว่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ให้อาหารมัน เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ให้อาหาร เอ่อซากุระหรือเปล่าเนี่ย รักน้ำรักปลาอะไรเงี้ย อืม และหลังจากเราให้เสร็จแล้วนะครับ เราก็รอมันหิวอีกรอบหนึ่งเนาะ อ๋อมันหิวอีกแล้วเหรอ ให้อีกรอบแล้วกัน ถ้าสมมติว่ามันตัวเต็มที่แล้วนะครับ เราก็ฆ่ามันนะครับ แล้วก็เอามันไปขายที่ตลาดได้นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นงานเลี้ยงนกแก้วเฟี้ยวๆนั่นเองครับ นี่ใครโตกว่ากันครับพี่ <laughs> ใครโตกว่ากันเนี่ย เอาโอเคครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ไม่ต้องลง mod แต่ก็ภาพสวยนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่ภาพ mod นะ พูดผิด เป็นบรรยากาศในเซิร์ฟเนาะ ไอ้พวกแผนที่ต่างๆ พวกนี้นะครับ นี่ไอ้ตรงนั้นคืออะไรนั่น ไปดูหน่อย น่าจะเป็นจุดฆ่านกแก้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห นกแก้วก็จะตายแบบนี้นั่นเองครับ โอ้โห โหดจริงๆอ่ะ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับเซิร์ฟนี้สำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม